โดย
โดย
พอดีเป็นของฝากของต้อนเก็บมาจากสวน
โดยโดย
โอ้
โดย
ขอโมขอบใจหลายๆเด้อบ่พัดเอ้ยเนาะ
หน่อยหลายค่ะ ปันกันเด้อสาวมุกดา
โดยโดย
โดย
เด้ออันนี้ค่ะ
น้ำจิตน้ำใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำ โดย
ผมขอบใจทั้งหมด
โห ป้า โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่า พ้อๆกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีทั้งสาวมุกดา มาดินของน้องเมย์เพิ่นก็พอดีบังเอิญมาพ้อเบาพัดเพิ่น ป๊า ตอนเว้งตอนเว้นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ จนว่าป้าบึกบืนแท้นี่ บ่ได้เข้ามากะ หลายมืออยู่มาบัดนี้ก็โอ้ดินดอนตอนหญ้าเพิ่นก็เปลี่ยนไปหลายได้พ่อแม่พี่น้องเลยโดยเอาก่อนอื่นเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันก่อนว่าเพิ่นมากับผู้ใดแน่พ่อแม่พี่น้องเลยโดย มีหยังไงล่ะเจ้านางยังน่ะลูกสบายดีป่ะลูกนี่ลูก จะมากับไผน่ะ สองคนบ่ลูก สาม โอ้คนหนึ่งอยู่พุ่น
ทางบ่พัดกันเนาะ
นั่งเผาบอกคักแท้นี่เนาะผู้ทั้งมาทาเพิ่นสบายดีเด้อ
โดยสำบายดีโดย
มากับเบาทาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับสาวนวลเพิ่นแต่เพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
โต
เป็นมาแต่โดนเนาะ
มีหยังอันนี้บ่าวทาเอ้ย ครบเบิดอะไรนี่
เนาะ มาหลายนี่เนาะ
ผู้ บ่จักเฮบ่จักทรายเรียบร้อย
เพิ่นหากเอามานี่บ่สมมุติคือมื้อนี้
ฮะ
วานนี้บ่คือมื้อนี้นี่
จะสัมผัสเบิ่งตีนรถดูนี่มามือได้นี่
มื้อนี้บ่นี่บ่พัดมื้อนี้บ่นี่
โอ้สบายดีเด้อทั้งมาพัด มาอนามัย ป้าอนามัยกระโพดโพแท้คือเห็ดแดดๆแท้นี่
เนาะ
กำลังว่าสิเข้าโฮม
<laughs>
โดย
โดยสำบายดี
สบาย
บ่าวทาสาวมุกดา
โดย
โดย
ว้าโต
ต
มันยังบึกบืนคือตอนแดดๆแท้นี่
ก็ว่าสิกำลังสิย่างไปโฮม
จังซี่แหละสมมุติเว้ย คนแข็งแรง
โต
แข็งแรงต้องจังซี่เนาะ
กุบกิบบ่มีบ่นี่
โดย
หาหม้องเข้าห่มอยู่
โอ
ว่าสิไป้ห่มพุ่นบ่หรือห่มใด
ห่มนี่ก็ได้เนาะพุ่นก็ได้เนาะ
ห่มได้ก็ได้
สิไปพุ่นก็ได้
โดยพุ่นจะมาไปนะพุ่นเนาะ
เขาห่มบ่บัดนี้
แม่นว่าสิเข้าห่มไปพุ่นแหละ
โอ
โดย้
เพิ่นมาอนามัยแต่เช้าเพิ่นบ่นี่บ่พัด
มาวังหนึ่งนี่หดหัวหดสวนแล้วก็มา
มาครบพอดีเนาะบ่พัดเนาะ
โดย
เป็น
สถานการณ์เข้าห่มได้สมุกดา
ไปเขาห่มไปโอ้บ่ไหวแม่นๆไป
ไปพุ่นบ่
โดย
ไปพุ่นเนาะ
ใช้ลูกใช้เต้าน่ะเอิ้นมา <laughs> เออ
คือดินบล็อก
ไปพี่น้องเอ้ย
อิหยังก็ครบเบิดเนาะ ดินจีดินแฮ
น้องบีม
ทั้งบล็อกทั้งจีทั้งเฮ
โอ้ย
กระสอบหยังบาดนี่
เครื่องมาซัก
ฮะ
เครื่องมาซัก
เครื่องมาซัก
เดี๋ยวน้องบีมไป
เตอ เพิ่นอยู่พุ่นบ่มีน้ำเนาะ
อ๋อถือว่าใกล้แล้วเนาะบ่พัดเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าพี่ลูก
เฮาเฮ็ดแบบนี้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
มากับลูกสองคนบ่บ่พัด
แม่
โอ้
ลืมถือกระติกน้ำเย็นออกมา
เออ
แล่นพอดีมันเต็มรถ
โอ้
โดย
เตอ
ฮอดโฮมไม้โฮมตอกเป็นที่เรียบร้อย
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย ข่อยก็จนหอบข่อยก็ได้
โอ้ คนโฮมต้นยังบ่พัดอันนี้
กเข่งบ่
แต่กับกกบก
แต่กู
แต่กบก
ป้าเตอ โอ้ไม้จังไผเพิ่นก็หลายแท้นี่บ่ทาเอ้ย
บ่พัดเซาเมื่อยก่อนบ่พัดเด้อ เออเนาะ
ลืมเอาน้ำเย็นมา
จะได้บักละเมื่อยบ่ บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังติบ่
โดย
เตอ มาซักผ้าซักแพรนำ
ฮ้อนๆเนาะฮ้อนมื้อนี้
เมื่อยบ่บักละเจ้ากะ ฮะ
เมื่อยบ่ลูก
<laughs>
เจ้าเพิ่นได้ไหมลูก
ซึ่ง เช้าเนาะเพิ่นก็
เด้ออะ ไม้ทางบ่พัดนี่ โอ้เพิ่นมาสวนคือแต่งตัวโก้ไกลแท้นี่
นั่งบ่อนนี้ลูก หาบ่อนนั่งก่อน
หาบ่นั่งบ่
แม่น
นั่งทางใดบ่ซะ
สาดก็บ่ได้ถือ
คือตอนนี้เนาะ
โดย
เอานี่ได้บ่
เอาบ่อนนี้ โดย เอานี้ละ นั่งรถละสมุกเด้
ฮึบโอ้ยเนาะ
ต้นคือขี้อยู่เนาะนั่งรถมาขี้ดินกัน
มื้อหน้าจั่งสิถือสาดมานำมันแบบมันลืมสงสัยมันหลายอย่าง
ออกมาแต่เช้าพุ่นบ่นี่น่ะ
โดยโดย
แบบหากออกมาหว่าง11โมง
เออ
โดย
ฮ่าลูกหลานข่อย คือสิเมื่อยแฮงอีหลีบาดนี่
เมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยบ่ลูก ตอบเพิ่นได้ไหมลูก
เออ
คือสิเมื่อยเบิ่งเนาะ
เออ
นั่งลงน่ะนั่งนก้อนดินน่ะ
เออ
ฮ้อนเข้าห่มไม้ไคแน่เย็นจ้อยๆแน่เนาะ
ออกมาอันนั้นบ่อันนั้นทางแม่เพิ่นบ่ได้ออกมาเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นเผาหัวเผาสวน
โอ้ รถเพิ่นซ่อมได้แล้วบ่นี่
บ่ก็คือเก่าย่อยคือเก่า
โอ้บาดได้บาดบ่ได้
แม่นติดรถจนขาลอยจั่งออกมาได้
ตาย เมื่อก็สิบ่ลอยอีกบ่นี่
ยันกระเดียวคะแนวคะแนวคะแนวจนเมื่อยเบิดยันแล้วก็จูงแล่น
เออ
เบิดจูงแล่นแล้วก็ยัน
เออ
จั่งได้
อืม
มาใส่น้ำแล่นขี่ออกมาแต่เรือนมาใส่น้ำมันบัดติดบ่ได้อีก
เอ้า
ยู่ออกจากปั๊มมาติดอยู่หนทางอีก ย้านมันกรีดรถเพิ่นเข้า
โอ้
โดย
โดยโดย
ก็อย่าลำบากแน่ ช่วงนี้มาทุกมื้อบ่ว่าพัด
แม่น
มาทุกมื้อเนาะ
โดย พอมาอนามัยมาหยังเมียน
โดย
แล้วก็สิหาไม้มาเฮ็ดรั้วไว้ อัดปากกระตู
โอ้ โอ้เฮ็ดปลากระตูสิเอาเครื่อง
โดย
แม่น
มาปลูกบ่บัดนี้
โดย
เอาต้นมะม่วงมันหยังได้มาปลูกบัดนี้เนาะบ่พัด
โดย
โดย
หาเป็นร่มเป็นหยังเนาะ
แม่น
โดยพอได้มีร่มส้นนะสมุก
โดย
ถ้าเพิ่นบักจักมื้อเพิ่นบักต้นนี้แล้วเด้นี่ บ่มีฮอดต้น
เพิ่นบ่บักดอก
แม่น
บ่มีฮอด บ่อนร่มบ่อนส้นเด้นี่
กระตูเลยเนาะมาปลูกนี่เนาะคือสิเย็นคัก
แม่น พอละไอ้จะอยู่นี่เนาะ
โดย
เป็นนะ
แล้วอันแห่ทรายมามื้อใดซะนะบ่พัด
แห่มาวานนี้
โอ
อ๋อ
โดย
้
แห่กับบอกมาวานนี้ทรายนี่น่าสิเพิ่นมาส่งเช้านี้
บ่ อืม
เพราะว่าจ่ายเงินแม่นวานนี้
โดยโดย
โอ้โห
โดย
เป็นผู้ใหญ่ทางใดซะบ่พัด
อันนี้ทั้งแห่ทั้งทรายนี่มาทางเบาบุญสารวัน
โอ้ทางบ่าวบุญสารวัตรเนาะ
บล็อกนี่มาทางเบาเสียง
โอ
โดย
โดย
้
อืม
สมทบช่วยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องบ้าน
แม่นๆ ถือว่าช่วยๆกันเนาะ
แม่นแต่สาวเฮานี่ยังบ่ทันมาเนาะสาวเฮานี่
โดย เสายัง
สาวยังบ่ทันมา
โดย
แต่ก็คือสิบ่โดนดอก
อืม
แม่น
เดี๋ยวก็ได้เนาะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างอืม
เป็นได้แล้ว
ก็ดีใจนำบ่พัดเนาะสมุกเนาะ
โดย
โดย
แล้วอันมานี่หันแล้วอัน สาวตามมานำหลังเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้หันอัน เพิ่นได้อันนั้นบ่ว่าได้แบบสิตั้งเรือนตั้งหยังเรื่อยไปเรื่อยๆ
แม่นก็ไปเรื่อย
คือว่า
อ๋อ
ๆโดย
เบิ่งก่อนเนาะบ่พัดเนาะ
โดย
ถ้ามันโอเคเพิ่นก็เดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งดอกเนาะ
โดย
ก็เบิ่งนี่ ก็คือสิหลายอย่างดอกเนาะที่ว่ายังขาดยังเหลืออยู่
แม่นๆ
แม่น
เนาะบล็อกเพิ่นสั่งมาเท่าใดสารพัด
บล็อกนี่1,000 ก้อน
โอ้บล็อกพันก้อน
โดย
บล็อก1,000ก้อน อืม คือสิได้ หลายเติบอยู่เนาะสมุก
โดย
ได้หลายเติบมาแล้วเนาะบักละ ดีใจบ่สิได้เฮือนงามได้บาดนี่
เป็นหน้าสมุกได้ไหมลูก
ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ <laughs> เอ้อ พอก็บ่ได้อันมาหาก็โอ้เนาะ
แม่นก็โดนเติบอยู่เนาะ
หลายมื้ออยู่ที่บ่ได้เข้ามาดินพี่กันเนาะ
โดย
มาก็ถือว่าเปลี่ยนไปหลายสิ่งหลายอย่างเลย
แม่น
ดินแม่น้องมวยเด้เพิ่นคือเห็นผ่านๆเพิ่นก็มาแม่นบ่
มาเพิ่นมาอยู่
อืม
โดย
คอยขี่รถสวนกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น เพิ่นมาแล้วเพิ่นกลับแล้วบ่บ่พัด
เพิ่นไปส่งลูกไปโรงเรียน
โอ
เพราะว่าลูกเพิ่นเซ็งเด้
้
อืม
โดย
โดย ไปส่งน้องมวยไปโรงเรียน
โดย
แม่นส่งไปเซ็ง
อืม โดยโดย
ป้าแต่บัดนี้ซุมเจ้าสิพากันกลับแล้วบ่ซั้นนี่
ยัง
ยัง
ยังสิละไมอีกประมาณค่ำๆพู้นแหละประมาณ3 โมง
ป้ารอแดดอ่อน
อืม
แม่นแดดนอนแล้วออกไปเฮ็ดเวียกอีก
อืม
แม่ตอนนี้เรียกว่ามันยังร้อนอยู่เนาะ
แม่นเมื่อก็ยังสิเมื่อหดหั้วหดสวนอีก
แดดกำลังกล้า
อืม
อืม
ตอนนี้หา โอ้ยหากะบ่ายโมงยังแดดๆเนาะ
โดย
อืม
ป้าข้อยเห็นเจ้าบ่ใส่กุ๊บใส่หมวกเลยป้าโตสิบ่สลบบ่นี่
ก็ธรรมดาสมุดา
โอ้
โดยเพราะว่าเคยแล้ว
ธรรมดาเพิ่นน่ะ อืม
โดย
แต่ว่าอ้าวร้อนแรงเด้มื้อนี้เนาะ
โดย บักหล่าได้ลูกกินแล้วข้าวนะฮะ ฮะ
บอกเพิ่นไหมลูก
กินแล้วอืม ได้หยังกินมื้อนี้ฮึมากินข้าวเที่ยงอยู่พี่บ่
ท่านบอกปลาหมุกนะแม่ กินข้าวกับหยังล่ะ
<laughs> ซึ่ง
กินข้าวกับหยังลูก เอ้า
เอ้า
บ่จัก
เจ้าของกินก็บ่ฮู้บ่บัดนี้
เจ้ากินข้าวกับหยังมาแต่เฮือนน่ะ โอ้
สมพักเออกะนั่นแหละ
กับสมพัก
<laughs>
สอนแต่ไม้จันไผเพิ่นนี่แหละเนาะบ่พัด
เออ
โดย
แม่น
งามดีเนาะสวยอยู่ เฮ็ดหัวเฮ็ดแขโอ้ยคักเป็นหยังเด้นี่
พออั่นมีกระตุกกระต๊อกไปยังไคแน่เนาะบ่พัด
ขอทำไม
โดย
เออมาตั้งมาหยัง
พอได้เช่าห่มเนาะ
แม่น
พอได้บ่มาไกลเนาะบ่พัด
มาพอได้นั่ง
โดย
แม่นมากะมาเยี่ยมมาหาดินดอนตอนหญ้าตัวเองก็พอได้มีกระตุกกระต๊อบส้นเซาเนาะ
แม่นช่วงนี้ก็ได้มาอยู่น้องบอมพักโรงเรียน
อืม
อืม
แต่จักหน่อยก็
พักเทอมน่ะบ่
ประมาณวันที่29บ่เพิ่นเข้าบ่ลูก
อ
โดย
ถ้าเพิ่นเข้าโรงเรียนก็สิได้บ่ามื้อมา
ืม อ
อืมื
ม
ก็ไปส่งน้องบอมแล้วก็ ไปรับน้องบอมมาแล้วก็ยามแลงๆสิแล่นออกมาเบิ่ง
โดยโดย
เพราะว่ามันก็
อืม
รถคันเดียวมันยากเด้ จัก
อืม
แม่นๆ
ส่งลูกแหน่น้องบอมน้องบีม
อ
แล้วก็อืยากมาดินแหน่
ม
โดยโดย
มันก็เส้นทางมาก็บ่แม่นใกล้เนาะไกลเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น เมื่อวานนี้ก็ใส่น้ำมันเท่าใด30,000มาไขเบิ่งยามมื้อเช้าบ่เห็น
อ้าวไปทางใด
มันรั่วเด้มันย้อยเด้
โอ้มันหาย
ทางหัวเนาะ
ถัง มันซึมนี่
หายเบิดเลย
แม่นทางหัว
มาใส่อีก 30,000นี่
เออ
แบบเพิ่นซึมออก
อื
อื
ม
ม ก็คือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องรถเก่าก็
เนาะ โดย
มีแต่แนวเป็นบ่ท่าเอ้ย
แม่น
อืม
เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ต่อเปลี่ยนนะ
คือสิบ่เปลี่ยนแหละเบิดหลายแล้ว
ซึมเบิดแล้ว
<laughs> เบิดหลายแล้วบ่ได้เอ้ย
โดย เห็นซึมมีหยังหลายอย่าง
ซ่อมนี่ก็โย่ หลายหลายอันนั้นเติบได้เนาะ
คันไล่รวมเบิดแล้วเบิด 3 ล้านกว่าแล้วซ่อมรถคันนี้
อื ม และเป็นส่งน้องบอมน้องบีมก็เป็นทางบ่าวพัดยังไปส่งคือเก่าบ่
แม่น
โอ้
บางทีถ้าว่าเพิ่นติดยากเพิ่นติดบ่ทันก็ไปนำเขา
อืม
เพราะเพิ่นสิอยากติดยาก
เออๆมื้อนี้ก็เลยพาเพิ่นมานำว่าติ
โดย แม่น
<laughs> อา
บรรยากาศยามมื้อเช้าจุดหนักนี่ยากที่สุด
อืม
อืม
มันหนาวก็บ่อยากตื่นนะว่า <laughs>
แม่นกับเราจอดแม่นโดนๆแล้วเรามาติด
โอ
มันเย็นเนาะ
้
แม่น
แสดงว่าต้องพาออกงานตลอดได้นี่
ต้องสิ่งเนาะบัดนี้
<laughs> พาซิ่งเหรอบักหล่ามาก็พอบ่ได้พาซิ่งบ่ลูก
โอ้
โย่ <laughs> อย่าเอาความจริงมาว่าเล่นแม่ <laughs> อาตะ
กดแอปปั๊บโดนเลยเด้อ
<laughs> ตัวน้อยใหญ่พาซิ่งคืนแน่เนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้แอบบ่ได้แอวบ่ว่าพัดหรือใบ
นี่บ่
เพิ่นก็นั่นเนาะ
อะ
บ่
โอ้พาอยู่ไสก็อยู่หั้น
แม่น
อาโตะ
น้องบีมาหาแม่ลูกมาพี่
<sighs> ผู้นั้นอยากอายเนาะบ่พัดเนาะ
ไส
ผู้นั้นเนาะ
ผู้นี้อายผู้นั้นบ่อาย
ผู้นั้นบ่อายบ่
อืม
แม่น
อืมโดย
แต่ผู้นี้สิเซยอยู่ได้ผู้นี้เนาะเก็บอาการ
แม่น
<laughs> โอ้สะออนแต่ขนตาเพิ่นหั้นแหละข้อย
ผู้นั้นน่ะบ่อายเดะ
อืม
ขนาดมาปุ๊บยังย่างไปพุ่นผู้เดียวโลด
เออ
ผู้นี้พ่อบอกไปแม่ลูกไปเข้าห่มบ่เฮาท่าเจ้า
อืม
ผู้นั้นน่ะย่างไปโลดเดะ
<laughs> ไปซนห่มข้างบล็อก
แม่น
โอ้ย
เพิ่นย่างไปพุ่นเดะไปตูบพู้น
อืม
อื ม
เพิ่นหากะมาวังสามมุกมานี่ได้
จ้ะ
โดยโดย
<laughs> ที่แรกก็เห็นแต่อันภูอันบอมบ่หรือบีมบอมเนาะ
อยู่ไส
อยู่ข้างบล็อกหั้นเด้
แม่น
ป้าเพิ่นได้บล็อกใหม่แล้วมานั่งเฝ้าคักแท้นี่บ่ฮ้อนแดดบ่
สาม มุกย่างมาเพิ่นก็มานำเด้
<laughs>
น้องบีมน่ะเพิ่นไปตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งแต่จอดรถจักรพู้น
เออ โอ
ไปก็
้
อืม
ได้เพาะเพิ่นน่ะเพิ่นก็ไปพุ่น
มันแดดเนาะอยู่พุ่
โดยโดย
แม่น
นน่ะใครแน่เพราะว่าเพิ่นมีกระตูบกระต๊อบ
ผู้นั้นสิบ่อายผู้นั้นน่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่าตุกระตูบกระต๊อบน้องเมเนาะอยู่ห่ะใคร
โดย
แม่น
แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ของว่าพัดกับของแม่น้องมวยนี่ยังบ่ทันมีกระตูบเนาะ
บ่พัดก็ ไคอยู่เนาะโดย
ก็ยังซนแบบโอ้ย
แม่น ถ้ามีกระตุกก็สิไคเนาะบ่พัดเนาะ
ตามห่มตามเงาอยู่
โดย
พอได้แบบปลูกอู่ปลูกหยังเนาะเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
เออ
ก็ได้หรือว่า
นั่งคักๆก่อนบัดนี้
เออเพิ่นเมื่อยติ
<laughs> เมื่อยบ่พัดเด้เนาะอืม
โดย
<laughs> นี่ยังตีตะหมาดใส่ก่อนได้ตัวนี้เนาะ
อืม อันนี้เพิ่นก็น่าจะนอนนาแล้วพ่อบ่พัด
แม่นเพิ่นนอนอยู่บางเบิ่งสถานการณ์บางมื้อเพิ่นก็นอนบางมื้อก็สิบ่นอนบ่เล่นเด้
อืม
มื้อมามื้อไปแล้วเพิ่นก็เนาะ
โดย
เป็นบ้านเป็นสวนเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
หมากไม้หมากตอกเพิ่นปลูกไว้อ๋อคัก
ก็ยังดีว่าเพิ่นก็โอ้ข่าวดีมาคือกันเนาะ
แม่น
กับทางแม่น้องมวย
แม่น้องมวยก็มีข่าวดีคือกันเนาะทางบ่พัดก็มี
โดย
ใจนำหลายๆเนาะ
โดย
ดีแล้วจั่งใดคันได้มาอยู่ก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันเนาะออกมาอยู่พี่
แม่นๆ
พอมีน้ำมีในอยู่พี่
แต่ว่าอยู่พุ่นก็คือว่าน้ำในก็เบิดแล้วบ่พัด
เบิดแล้ว
แห้งแล้วว่ะ
โดย
ยากเด้เนาะสามมุก
แม่น
เรามาอยู่ดินของเรานี่น้ำในก็สำบายเนาะบ่พัด
โดย
เราหยวมเราอาบมันหยังก็สำบายสามมุกเลย
ในเมื่อมื้อแลงก็สิเอา น้องบอมน้องบีมอาบน้ำมื้อเลย
โอ้
พอถือสบู่ถือไปหยังมาให้เพิ่นเครื่องเปลี่ยนผ้าพอกผ้าแพร
อ่าเตอ จับอาบแต่พี่มาเลย
แม่น
แม่น
เรียบร้อย <laughs>
มันนี่สำบายคักเด้อสมุกเว้ย
อืม
เฮามาอาบเป็นของเฮาเองนี่คือคักเนาะบ่พัด
แม่น
บ่พัดว่าบ่
โดย
เป็นของเฮาเองนี่เฮาอาบก็มีแรงนะสมุก
โอ้
บัดสิเมื่อก็สิอาบให้เพิ่น
<laughs> เออกันแนวมันน่ะเนาะ
น้ำในเป็นของเฮาเองเนาะ
แม่น
กอดแต่ลูกและพ่อก็สิอาบกัน ฮ้อน
<laughs>
ถือว่าถือเครื่องมาเปลี่ยนอยู่
อืม บ่ก็มันร้อนดีเนาะรู้สึกว่าลมบ่แรงปานใดมื้อนี้
โดย
แม่น
ร้อนแรง
ๆว่าเอาแรงเนาะ
แม่น โต
คือว่าอากาศร้อนที่สุดมื้อนี้เนาะบ่พัด
แม่ ฮ้อนกว่าวานนี้
อืม
แม่น เพราะว่าเบิ่งแดดนี่ป๊าเดียวไปจนเป็นไผกระป๋อมแมบ
แสง
ๆแม่น
ทางว่าพัดก็โอ้ตอนแดดๆสิอย่าไปหาเฮ็ดได้เนาะ
อืม
ล่มกลางสนามได้
แม่นเนาะ
มาแล้วก็กวาดเห็นเพิ่นหกแล้วก็กวาดเลย
<laughs> อื ม
ว่ากระจูดเนาะบ่พัด
โดย แม่น
โดย
ขอโทษด้วยสมุกได้เลย
โดยบ่เป็นหยัง
เอาที่สบายใจเราได้เนาะ
ฮ้อน
อือ
<laughs>
บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
อืม คือว่าโอ้ยอยู่ร่มไม้นี่ก็เย็นจ้อยๆเนาะ
เพราะว่าอยากได้ตู้มาตั้งเลยเนาะเพื่อสิคักอะไรนี่
แม่น
โอ้ยมีแฮงได้แก่รองเท้า
ตูบนี้เพิ่นก็นอนแล้วบ่บ่พัดนี่
<laughs>
มีเจ้าของเพิ่นเด้
เพิ่นนอนบ่
คือสิ
เพิ่นน่าจะนอนแล้วนี่
ตอนเพิ่นนอนขุดมันน่ะบ่หรือใดเพิ่นนอนขุดมันเด้
นอน นอนเผามันเพิ่นเด้ อืม
ที่ดินตัวนี้กว้างเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นตัวนี้มีอยู่ขั้น3ตอนนะอยู่นี่
แม่น3-4ไปเนี่ยบ่พัดได้วะ กว้างเนาะบ่พัด
แม่น อยากได้ส่ำนี้เด้
อืม
เนาะปลูกผักปลูกหญ้าเนาะบ่พัด
ปลูกหมักแตงใส่คือสิเต็มอยู่
คนดูคือว่าพัดเนี่ยโอ้ย ได้เครื่องกวางสิ
เฮ็ดรั้วก็คักเนาะปลูกจนเต็มเบิดนี่มีน้ำมีในโอ้ย
อืม
แม่น
ปลูกผักปลูกมีเนาะ
คักเด้นี่ แม่น
หมักถั่วก็กำลังสิพอตำยำยางอยู่
ใกล้แล้วบ่
แม่น
โอ้
อืม
หมักแตงเป็นหมากหลายบ่หมักแตง
หลาย
พอได้ปิดขายเลย
ยังบ่ได้ขาย
อื
อืม
ม
ยังพอแต่ได้ยังปิดกินก่อนเนาะ
แม่นกิน ไผก็เก็บแม่น้องมวยก็บอกว่าอยากเก็บเอาเด้อเพิ่นก็ไปเก็บมื้อเช้านี่ก็ประมาณ 4-5 หน่วยแหละ
อืม
เพิ่นก็เก็บกินตลอดอยู่ก็บอกเพิ่นว่าอยากก็กินว่า
อืม อ
โดย
ื
คันขายน่ะบ่ยากดอกว่ามันเป็นออกมามันจั่งสิขายว่ะ
ม อืม
ก็เลยปันเพิ่นเพราะว่าปลูกอีกแล้วสวนหนึ่งเด้
อืม แล้วขายาวอีกบ่โอ้ทางข้างหั่นบ่
แม่น ทางข้าง
ป๊าโธ่
แล้วก็อยู่ในน่ะก็ตัวหม้องที่ปลูกผักใส่ตะกี้น่ะก็ปลูกอีก20คุ้ม
อ
ก็ออกเบิดแล้ว
ืม ป๊าตะ
โด
น้ำในเฮาสิพออยู่บ่ว่าพัด
ก็น้องใหญ่และทั้งเทิงนั่นแหละ
โอ้น้องอันหน้าน้องน้อยนะบ่
แม่นน้องใหญ่ๆขึ้นไปเทิงมีอีกน้องหนึ่ง
โอ
อื้
มีอีกว่าติ
ม
แม่นแต่เป็นดินเพิ่นมันก็
อื
โอ้
เฮาก็ตักได้อยู่
ม โดย
แต่ว่าสิไหวบ่เท่านั้น
อยู่เนาะบ่พัด
ขึ้นนู้น
แม่น
ไกลกันเนาะ
โดย
ตะ
โอ้
ก็เบิ่งเพิ่นนี่ก็แบบอดทนบึกบืนอยู่ได้บ่ทาเนาะ
แม่น
เพราะว่า
คือ
ไปเอาน้ำแต่ละบ่อนี่ก็ป๊าดตะ ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ยังหอบแทนน่ะนะ
แม่น
แม่น
คันว่าลงค่อย ใครเนาะตอนมีน้ำก็ได้
อันตอนล่อเป่าน่ะเพิ่นลงค้อยเนาะ
บัดตอนมีน้ำบัดขึ้นนูน
แม่น
บัดตอนล่อมีน้ำไปขึ้นโน้นเลย
มาตอนมีน้ำบัดขึ้นโนน
อันนั้นแหละข้อยท้อตัวนี้แหละข้อย
เลย
สะสมประกอบเนาะบ่พัดเนาะ
อยู่เทิงคือกันนะ
โดยบัดนี้
อืม
ตะกี้เฮือนอยู่แคมทางกะ
อืม
อืมๆ
แต่อันตอนล่อเป่าน่ะก็ลงค้อย
อา
บัดตอนขึ้นมาก็โน้นคือกัน
บัดนี้บ่พัดต้องอัน
<laughs>
ปลูกอยู่ค่อยไปปลูกอยู่นู้น
เอาก็คือเก่า
เอ้าน้องมันอยู่ค่อยเนาะ
ก็ได้อยู่น้ำขึ้นโน้นคือเก่า
เออ
บัดนี้หาต้องปลูกอยู่ค่อยจ้ะเนาะ ใกล้ๆเนาะบ่พัดเนาะ
แม่น
อืมคืออยู่ตัวนี้ให้มาปลูกอยู่ค่อยปลูกอยู่โน่นว่ะน้องมันอยู่ค่อยเนาะก็คือเก่าแหละ
โดย มักถั่วอัน
ตอนนี้
มักถั่วข้างน่ะก็ขึ้นข้างเบิดแล้ว
อืม
กำลังแตกสิแตกอันปีเพิ่นสิออกดอก
อ
อืม
กำลังอันนั้น
ืม
หลายคนก็ถามว่าบ่เก็บมาขายบ่โอ้ยว่ะ
เออ
กินก่อนโลดยาก็ได้บ่ได้ห้ามบ่ได้หวงว่ะ
อืม กินอิ่มแล้วจั่งขาย
อืม
แม่นขายน่ะบ่ห่วงดอกว่ะมันน่ะเองมีเองมันดอกว่ะปลูกไปเรื่อย
<laughs>
โดย
เออ
ๆโดย
อืม
เพราะทางเฮาก็เป็นคนแบบอันนี้อยู่แล้วหั้นนะ
ของข้อยกำลังเริ่มงามแล้วอยู่เรือนน่ะ
อืม ของเจ้านะสมมุติ
แม่น อ้าวกำลังเริ่มเดี๋ยวจะฟังคักๆนะ
บักแตงบ่
กำลังงามเนาะ
กำลัง กำลัง
อืม
สาวมุกดาก็เว้าตลกอีกแล้ว กำลังปลูกหรือกำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มปลูก
กำลังตั้งแต่เรือนอยู่เรือนนภัสนี่อยู่เพิ่นก็กำลังเริ่ม หายังบ่ทันลงมือได้กำลัง
โอ้ย
กำลังตลอดเนาะ
ยังบ่ไปบ่มา
เมื่อยเด้ กำลังคิด
กำลัง กำลัง
สิปลูก แต่ยังบ่รู้ว่ามื้อใด
บ่รู้มื้อใดก็ยังสิกำลังอยู่
ก็บ่รู้ว่ามื้อใดสิปลูก
แต่ผู้ข้อยบ่คิดนะแล้วสวนหนึ่ง
แล้วของเจ้าน่ะจนอันน่ะออกดอกแล้ว
สวนที่สองค่ะ
อืม
ลงแล้วได้3มื้อแล้ว
เพราะว่ามาเห็นสวนประพัดยามใดข้อยเมื่อแล้วข้อยคิดอยากปลูกบ่ทาย
เฉพาะสาวมุกดาจะบ่เข้าสวนข่อยมื้อนี้
แต่ว่า แม่นบ่พัดเอ้ย
<laughs>
แต่ว่าตอนนั้นมันได้หลายหลายบ่พัดเอ้ยได้อยู่นาเลย
มันหาก
อันนี้คือกันบ่ได้
แม่น
โอ้ยเว้าหมดมื้อได้จังว่าท่านเอาเมียมานำแล้วมื้อนี้คือว่าแล้วมามันก็เต็มรถแหละ
อืม <laughs>
สาวสองคนยังบ่ไหวเลย
เทื่อหน้าต้องถอยล้อเด้อเทื่อหน้าเด้อต้องมีล้อเนาะ
แม่น
ล้อข้างๆเด้อืม
มันซาเล้งบ่สมมุติ
แม่นซาเล้งใส่ซาเล้ง
เนาะ
มันสิเบิ่นไหวอยู่บ่อีเฒ่าเนี่ย
<laughs> <laughs> รถก็เฒ่าแล้วว่าติ
แม่น
โอ้คันใช้ซาเล้งให้ลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแฮ่งคักเด้เนาะ
แม่น
พอได้อันน่ะอันนั่นใครแน่พาลูกพาแม่มาเบิ่งดินดอนตั้งแต่ซื้อแล้วเพิ่นอันเคยมาเบิ่งอยู่บ่สาวพัด
เพิ่นมาแต่ซื้อบ่
มาแต่ซื้อ
แม่น
เอาตายแต่กะบาแต่กะบ่ลาว
ตั้งแต่เริ่มต้นเพิ่นก็อยากมาอยู่แต่ว่า
อืม
ให้เพิ่นเผาสวน
อ
โดยโดยื
ม
คะแนนว่าบ่เผาผัดย้านงัวเต้นเขา
อืม
คือบ่ได้ค่อยให้เลย
เออ เบิดเลยเนาะ
แม่นค่อยให้เลยข้อยน่ะ
อืม
ให้เลาะสวนนั่นแหละเว้าแท้
อืม เดือใจ
ข้อยให้อีหลี
แม่นได้เนาะ
ทั่วข้อยเฮ็ดจนว่าเบิดเหือเบิดแฮงบัดงัวกินน่ะนะข้อยบ่ได้ค่อยให้โลด
อืม แม่นบัดนี้น้ำในบัดแฮ่งยากซ้ำเนาะ
แม่นๆ
แม่น
เอาอันตักแต่ละเทื่อก็ได้
เพื่อสีนั่นเนาะโอ้ย
แม่น
เพื่อสิเป็นหมาก
เพื่อสิได้
อืม
เราก็เฮ็ดแบบตั้งใจก็หวังผลทุกอย่างนั่นแหละ
ความตั้งใจเพิ่นนี่บ้าบ่ท่าข้อยเชื่อ
แม่น
ถ้าว่าเนาะเพิ่นเป็นมาก็พอได้แบบทีมงานเพิ่นเข้าไปก็ได้
แล้วบัดนี้
อืม
ติดไม้ติดมือเป็นของฝากของต้อนน่ะนะก็
อื
เราก็บ่ได้หวังว่าค้ำขายดอกสาวมุกดาเอ้ย
ม
อืม
โดย
ก็เรื่องขายก็เอาไว้ต่างหาก
อืม
เราก็บ่หล้าบ่สายดอกเราก็ปลูกไปตลอดพอ
โดยโดย
ไปเรื่อยๆเนาะ
เพียงแต่ แม่น้ำจิตน้ำใจเรา
โดย
ตอบแทนเพิ่น
อืม
โดย
พอได้เล็กๆน้อยๆเนาะเราก็ ตอบแทนได้สำหรับส่ำช่วงที่เรามีเนาะ
แม่นเราก็เฮ็ดส่ำเหือส่ำแรงเราเนาะ
เฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นดีแล้วเนาะ
ตอบแทนเพิ่นส่ำเหือส่ำแรงเราแหละ
ดีแล้ว
คันแนวอื่นเราก็เฮ็ดบ่ได้บ่มีหั้นนะ
<laughs>
โดย
โดย
อืม
สิ่งใดเรามีเราก็แบ่งปันเพิ่นนำ
อืมแม่นแหละ
ผู้เล็กผู้น้อยก็อย่ามันสาวมุกดาเอ้ย
โดย
ถึงว่ามันสิน้อยก็ถ้าว่าเต็มใจให้ผู้รับก็ดีใจได้บ่พัดเด้
แม่น
แม่น
สำหรับข้อยได้
โดย
ถึงน้อยก็ตามแต่ว่าเพิ่นเต็มใจให้ข้อยก็ดีใจเนาะ
โดย
แม่น
อืม โตะ บัดนี้สิได้นั่งพักผ่อนอยู่นี่ก่อนแล้วบ่จั่งค่อยเข้าเวียก
แม่น สินั่งพักผ่อนก่อน
ว้ายสาดสีดก็เพิ่นบ่ก็บ่ได้ถือมาบ่หรือบ่มี
คันมีสระมีหยังนี่ปูนอนนี่ก็ได้เดะบ่พัดได้นอนเย็นเนาะ
สาด สาดบ่มีมีสาดพื้นหนึ่งปูในหอพระ
โอ
ว่าสิเลิก้มาอยู่
อ๋อ โดย
สาดพื้นเดียว
แม่น
อยู่ในห้องหอซ้ำเนาะ
แม่น
ก็ซ้ำว่าบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเออ
อืม
เมื่อวานนี้ก็แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็ อนามัย
อืม
หอ
อือฮึๆ
คราวหนึ่งก็อนามัยหม้องบูชาบ่เสียงโทรมา
อืม
อ้ายเจ้าอยู่ไสวะเข้ามาไปดินแหน่เด้อวะ ก็เลยเข้ามาหาเพิ่นอยู่พี้
โดย
อืม
โดย รดสวนแล้วก็ รดตั้งแต่เช้า6โมงก็10โมงจั่งได้แล้ว
อื
อืม
แต่ละมื้อ
ม ดีแล้วค่ะช่วงนี้ก็เข้ามาเรื่อยอยู่ก็เฮ็ดประตูประต่างให้เนาะแล้วก็เอาหมากม่วงหมากหยังนะพอมาปลูกสามบัดเรามาพอได้เป็นร่มเป็นเงาหยังได้น่ะ
โดย โดย
แม่น
น้ำในอิหยังก็มีเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืมเอาซะบัดนี้ก็มีแต่ให้ทางบ่าวพัดเพิ่นพักผ่อนหย่อนอารมณ์เพิ่น
โดย
อา
เฮาสองคนก็มีของฝากของต้อนได้สมุกได้โดย
ฮะ
อ้าวยังเหลือมุกนี่
เอ้า มีหยังบาดนี้
เราบ่มีของฝากของต้อนเพิ่นบัดนี้
ข้อยอายเด้อบาดนี้
เนาะ
เอาผู้ที่เก็บของฝากมานำเด้อสาว
โอ
โดย้
มุกดา
แม่นหยังเด้บาด
เพิ่นมีของฝากของต้อนเฮาแล้วบัดนี้เนาะโอ้ย
อายบ่คะบัดนี้ <laughs>
อายเด้อเฮาบัดนี้เนาะ เอาบ่เป็นหยังเอาไว้มื้อหน้าเฮาก็เนาะ
โดย
โดย
อื
โอ
พอดีเป็นของฝากของต้อนเก็
ม
้
บมาจากสวน
โดยโดย
โอ้
โดย
อ๋อ
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อบ่าวพัดเอ้ยเนาะ
หน่อยหลายกะปันกันเด้อสาวมุกดา
โดยโดย
โดย
เด้ออันนี้ก็
โดย
นำ
น้ำจิตน้ำใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โดย
ขอบมุกขอบใจทางบ่าวพัดหลายๆเด้อเนาะโดย
โอ้ ป้า ถุง20,000 ผู้ได้บ่าวถาเอ้ยนี่เนาะ
แม่นๆ
เอ้า
ก็พอดีเก็บหมักแตงมา4ถุง
อ๋อ
โดย
ขอบมกขอบใจหลายๆบ่าวพัดเอ้ยเนาะ
โดยโดย
สิ่งที่ว่าเพิ่นตั้งหวังไว้ก็ออกมาออกผลเกินคิดข้อยเบิ่งนี่เนาะ
แม่นๆ
โดยก็พอดีเฮาก็ปกติก็เป็นแตงพันธุ์ใหญ่
อื
แต่เฮาก็ปลูกธรรมชาติ
ม
โอ
เพิ่นก็สิลูกน้อยแน่
้
โดยโดย
โดย
โดย
อ้าวขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
โดยเนาะ
โดย
ก็
ขอให้มีข่าวดีมาเรื่อย
สิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ๆโดยโดย
โดย บัดนี้ก็ตั้งหลักตั้งแรงออกมา เบิ่งแยงดินเฮาบัดนี้เนาะมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่
เอาจั่งใดบัดนี้ก็สิได้กลับป่าก่อนเด้อบ่าวพัดเด้อเนาะให้เพิ่น
โดย
โดยเนาะ
พักผ่อนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ขอบมกขอบใจเด้อบ่าวทาสาวมุกดา
โดย
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวทางบ่าวพัด
โดย โดย
ขอให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดไปเด้อบ่าวทาเด้อสาวมุกดา
โดย โดย
นับแต่นี้ต่อไปให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนเพราะว่าอยู่ในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาสา
โดย
ส
ธุ
สาธุเนาะโดย
าธุเนาะพรใดที่ว่าประเสริฐล้ำเลิศก็ขอให้จงบังเกิดแก่ครอบครัวบ่าวพัดคือกันเนาะ
โดย
โดย โตก็ดีมุกดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะบ่าวทาโดยมีแต่มื้อหน้าพาใหม่ก็สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อบักหล่าเด้อเนาะ
โดยเนาะ
ถือว่าของฝากของต้อนก็
โดยลูกมาสบายดีไว้ลูก มาสบายดี
มาแบบกะทันหันมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
ปะลุงดูเอาเจ้าอย่าอาย
<laughs> โดย
สบายดีอยู่บักล่ะ
สบายดีไอ้บอม
โดย
โดยสบายดีลูก
โดย
สบายด
ให้บี
โตสีบาย
เนาะ
สบายด
ดีป่ะลุงเด้อลูกเอี อ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องกะทางบ่าวพัดเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะเอาหมักแตงหมักเต้าผลปลูกที่ว่าเพิ่นปลูกได้หั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ให้ทางสาวมุกดากับบ่าวทาเพิ่นเอาจังใดก็ขอบุญขอบคุณทางบ่าวพัดเนาะแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี